มันหัวใจสอง
เขาบอกว่าอย่างลงน้ำ
มั่ว
มัน
น้ำไหลแห้งค่ะ
ทุ่มสี่สิบเอ็ด
ขอบคุณสามล้านดวงตาจ้าใครว่างก็สะดวกมาทักทายกันได้เด้อ
เราได้ยินละ เรานี่ละ
ใครไม่สะดวกก็
เฮ้ยไปแล้วรถลงน้ำรถลงน้ำ
บ่แม่นมั้ง
เมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้ยินละเฮ้ยไปแล้วรถลงน้ำรถลงน้ำ
บ่แม่นบ่ลงหรอกลูก
เขินเฉย
ขอบคุณค่ะ
เออ ตบทำไม ไม่เก็ตเลย
อีฟ้าวลา
โบต้าถอยออกไปจากแม่แม่เผ็ด
เออ
เบื้องน้ำจ้ะพี่น้องน้ำไหลแห้งแห้งแม่โบต้ามาอัปเดตสถานการณ์น้ำนะคะทุกคน สถานการณ์น้ำท่วม น้ำท่วมเขื่อนแตกนะคะเขื่อนแตกที่ จังหวัดมหาสารคามเป็นข่าวดังทุกช่อง เมื่อเช้าแม่โบต้าไป แต่มีช่องเจ็ด ไทยรัฐ แต่ว่าเพจก็จะดังกว่าเพราะเพจเพจมันอยู่ในพื้นที่ ขอบคุณค่ะขอบคุณสามล้านดวงตา
เงินพ่อไปยืนถ่ายรูปของเขาด้วย
พ่อไปอยู่กับเจ้าหน้าที่นะ
นั่นพ่อยืนต้องนอยู่นั่น
คนละคน นู่นพ่ออยู่นู่นไปชี้ทำไมล่ะนู่นพ่ออยู่นู่นพ่อตัวเล็กขนาดนั้น ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้
อีพ่อ
เห็นพ่อถ่ายรูปกับเขา
พาเด็กๆมาเที่ยว
อีพ่อแม่
เด็กๆถ่ายอันนี้เขาส่งงานส่งงานตัวเอง
เห็นพ่อไปถ่ายรูปกับไอ้กู้ภัย เขาให้บอกว่าให้มาถ่ายรูปด้วย
พ่อยก พ่อยกกล้องขึ้น พ่อ
แสบตา
พ่ออยู่ไหนยะ
ง่วงนอน อยากไปดูหนังกับย่ารอยรักรอยเบิร์
ฮะ พ่อ
แต่ว่ากลัวตอนที่นางจวนกับอะไรอันนั้นมันออกมา
ขอบคุณห้าล้านดวงตาจ้าแม่โบต้ามาดูนี่นะคะมวลน้ำมวลน้ำไหลจาก
พี่ พี่เขาก็เดินได้งาน
ลุงลุงนั่นนะ
แม่ถ้าคนที่รักธรรมชาติจริงๆมันนอนดูอย่างนี้ทั้งวันได้เลยนะ เออ ถ้าคนแบบรักธรรมชาติ
ตอนนี้มันเป็นที่เที่ยวมันก็น่ามานั่งดูแต่ว่าพี่นี่สถานการณ์นี้มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ต้องเที่ยวแต่เรามาดูสถานการณ์เฝ้าระวัง
หมดแล้ว
ขอบคุณเจ็ดล้านดวงตาจ้าแม่โบตาว่าเบิ่งว่าน้ำ
แล้วก็จะเตือนภัยคนใช่ไหม
เขื่อนเก็บน้ำเชียงคำแตกนะคะที่จังหวัดมหาสารคามแตกมาจาก จุดเริ่มต้นมาจากอำเภอบรบือจ้าตอนเราก็ย้ายทางมาตำบลกำพี วาปีตอนนี้มาถึงวาปีจ้ะเป็นตั้งแต่เมื่อวานเขื่อนแตกตั้งแต่ตอนกำลังจะแตกประมาณบ่ายสอง บ่ายสองโมงของวันที่สิบหกมกราคมสิบหกพฤศจิกายนนะคะทุกคน
ป้าเดียม
ตอนนี้ก็คือ ครบรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
ปอหู
ยี่สิบสี่บ่ายสองยี่สิบสี่ตอนนี้ก็ครบรอบ
หก
แล้ว ขอบคุณค่ะ แม่โบต้าเว้าเว้าบ่ถือเหรอเว้าบ่ถือลงคำเว้าเจ้าของ
ทำไมลุงไซล่าทำปากอะ
ก็ถ่ายคลิปน่ะก็ทำเป็นภาพอะทำเขาไม่ได้ทำ
อืมทำไมนั่งทำอย่างนี้
อืมป้าจะไปเรียกสะใภ้หน้าได้ไงป้าป้า
อะไรเหรอ อืมอ่ะอ่ะอ่ะดากหนูจุก
ป้าเขาอายุเยอะกว่าแม่ แล้วเขาหน้าหน้าไม่แก่เหมือนแม่แม่นับอืม
โอ้
แม่
เบิดมือเนี่ย
แม่ของ แม่ของคุณครูท็อฟฟี่อายุเท่าไหร่รู้ไหม ห้าสิบ ส่วนแม่หนูสี่สิบแล้วแม่หนูต้องอายุยี่สิบ แม่กลับมาอายุยี่สิบได้ไหม
แม่ทัฟฟี่
ได้ต้องเสียเงินสักยี่สิบล้านนะ ต้องถูกลอตเตอรี่สักสามใบ
ถึงจะได้เหรอ
ต้องไปผ่าเซลล์ทุกอย่างใช่ไหม
สามสิบล้านน่ะ ก็ไปฉีดไปดึงไปตึงไปชิงอะไรให้เขาเขาล่ะ คนที่อายุห้าสิบก็ดึง ตอนนี้มันเอาไม่อยู่แล้วดำนาทุกวัน
ทำไม
อันนี้แสงช่วยนะคะทุกคน ถ้าแสงไม่ช่วยในดูไม่ได้นะคะ
คนดำถูกกับสีเหลือง
ถ้าฉันรวยแล้วจะสวยให้ดู
แม่
ถ้าฉันรวยแล้วจะสวยให้ดู
ใครว่าเปิดทางน้ำมัน ทางนั้นปิดว่าเขา
ให้พ่อมาทำเองอย่าไปทำ
ไหนหนูทำได้นะหนูเคยทำเข้าไปแล้วหนูก็ดึงตึ๊บเลย
ขอบคุณสองล้านดวงตาจ้าใครสะดวกก็มาทายทักทายกันได้นะคะทุกคน
เข้าแล้ว มันต้องทำ มันพี่สองดูดิมันเข้าแล้วผมทำปุ๊บ
เก่งนะลูกอย่าไปทำเล่นนะมันหัก
<laughs> หนูก็ทำได้
ถ้าฝาน้ำมันหักก็จะนี่นะไม่ได้นะโดนตีนะ โอ้ยไอ้ไซล่าน้องลืมให้อัน
ไม่ใช่
ให้อันนี้ตัวนี้แหม่
ประแจ
ลืมให้ประแจขออนุญาตเด้อไอเด้
ทำไมถึงให้ประแจ
อ พี่ๆที่รู้จักกันก็ให้ทุกคนนั่นแหละนอกจากคนที่เราไม่ได้ไม่ได้คุ้นกับเขา
แม่
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
แม่เรียกพ่อด
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป แต่ไม่เวลาโบต้าถ้า
ู
โบล่า
ไม่มีคนก็จะแบบ
บัวได้เลย
ทำไม
ก็จะลง
จำได้ไหมพี่บอกกับตาตา
ก็จะลงหนึ่งชั่วโมง